สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอดีบอลไทย คลิปนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับทีมชาติญี่ปุ่นชุดรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี คู่แข่งในเกมนัดแรกของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี หรือว่า เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ เอเชียนคัพ ปี สองพันยี่สิบห้า เรามาดูกันว่าพวกเขานั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องในคลิป เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ทีมชาติญี่ปุ่น ยู ยี่สิบ พวกเขาเป็นหนึ่งในทีมที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในเอเชีย พวกเขาลงเล่นรายการชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี พวกเขาเคยคว้าแชมป์ในรายการนี้ได้หนึ่งครั้งในปี สองพันสิบหก หลังจากเอาชนะซาอุดิอาระเบียในการดวลจุดโทษ หลังเสมอกันในเวลา ศูนย์ต่อศูนย์ และในรายการ ฟีฟ่า ยู ยี่สิบ World Cup พวกเขาเคยทะลุไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่น่าเสียดายที่พวกเขานั้นต้องไปแพ้ให้กับทีมชาติสเปน ที่นำมาโดยสองตำนานลูกหนัง อย่างทางด้านของอีเกคาซิยัสและชาบีเฮอร์นันเดสไปด้วยสกอร์ สี่ต่อศูนย์ โดยทีมชาติญี่ปุ่นชุดรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนั้นได้ใช้บริการเฮดโค้ชอย่างทางด้านของยูโซฟุนาโคชิ กุนซือวัย สี่สิบเจ็ด ปีชาวญี่ปุ่น โดยเจ้าตัวนั้นถือว่าเป็นกุนซือที่มีประสบการณ์คุมทีมเยาวชนมาแล้วมากกว่า สิบห้า ปี โดยเริ่มต้นจากการเป็นโค้ชของทีมอัลบิเร็กซ์เนียตะรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปีหลังจากแขวนสตั๊ดในปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนย้ายมารับงานผู้ช่วยโค้ชให้กับเทสปากุสสึกุนมะ ที่ตอนนั้นโลดเล่นอยู่ เจ ทู ช่วงปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ก่อนจะกลับไปทำงานให้กับสมาคมฟุตบอลของญี่ปุ่น ด้วยการเป็นหนึ่งในทีมโค้ชของ เจ เอฟ เอ Academy Fukushima ในปี สองพันสิบห้า และได้รับโอกาสขึ้นไปเป็นเฮดโค้ชของทีมชาติญี่ปุ่นรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีในปี สองพันยี่สิบ ก่อนจะค่อยๆไต่ระดับตามทีมชุดที่คุมมาเรื่อยๆ มาคุมชุดรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ในปี สองพันยี่สิบสาม โดยที่ชุดนี้นั้นชื่อเรียกว่า The Los Angeles Olympic Generation หรือทีมที่เตรียมทีมเพื่อสู้ศึกฟุตบอลโอลิมปิกเกมที่ลอสแองเจลิสในปี สองพันยี่สิบแปด นั่นเอง โดยเขานั้นจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในการเล่นเป็นหลัก เป็นฟุตบอลที่เน้นเกมรุก ต่อบอลสวยงามแบบเป็นระบบสไตล์ Japan Way และมีการ pressing สูง คอยบีบกดดันคู่แข่งอยู่ตลอดเวลา โดยในส่วนของตัวผู้เล่นของทีมชาติญี่ปุ่นรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนั้น มีทั้งหมด ยี่สิบสาม คนในทัวร์นาเมนต์นี้ที่เรียกมาประกอบด้วยผู้รักษาประตู สาม คน ไล่ไปตั้งแต่ทางด้านของหมายเลขหนึ่ง เคซุเกะ นากามุระ ผู้รักษาประตูวัย สิบเก้า ปี จากสโมสรโตเกียวเวอร์ดี้ในศึกเจลีกวัน เขานั้นเป็นประตูดาวรุ่งรูปร่างดีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร เจ้าตัวนั้นเป็นประตูดาวรุ่งที่เพิ่งจะถูกดึงมาร่วมทีมโตเกียวเวอร์ดี้ในต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ที่จบไปนี่เอง แต่ยังไม่มีโอกาสได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เลยสักนัด โดยในช่วงปลายปี สอง องพันยี่สิบสี่ ใน เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ รอบคัดเลือก เจ้าตัวแม้จะถูกเรียกมาติดทีม แต่มักจะนั่งอยู่บนม้านั่งสำรอง และไม่ได้ถูกส่งลงสนามเลยกันสักนัดเดียว โดยเขานั้นมีจุดเด่นที่ความเร็วทำให้ได้เปรียบในการเล่นลูกกลางอากาศกับการดวลหนึ่งต่อหนึ่ง และยังเก่งในเรื่องของการออกบอลยาว และการบิวอัพบอลจากด้านหลังที่ดีมากๆอีกด้วย มากันที่หมายเลข สิบสอง วาตารุโกโต ผู้รักษาประตูวัย สิบแปด ปีจากสโมสร เอฟ ซี โตเกียวในเจลีกวัน ในฤดูกาลที่ผ่านมานั้นเขาลงเล่นให้กับทีมในชุด ยู สิบแปด โดยลงสนามไป สิบสอง นัดเสียไป ยี่สิบ ประตูเก็บได้ สอง คลีนชีท และเขานั้นอยู่ไม่จบฤดูกาลเพราะต้องไปร่วมทีมในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ รอบคัดเลือก โดยเขานั้นลงสนามไป หนึ่ง นัดในเกมที่ถล่มทีมชาติเมียนมาไป หก ประตูต่อศูนย์ในรอบคัดเลือก เขาเป็นประตูดาวรุ่งรูปร่างใหญ่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร เคยติดทีมชาติในชุดเยาวชนมาหลายชุด และเคยพาทีมชาติชุด ยู สิบหก คว้าแชมป์ เอ เอฟ ซี ยู สิบหก ในปี สองพันยี่สิบสาม มาครองได้ด้วย พร้อมกับคว้ารางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์นั้นไปครอง ด้วยผลงานลงสนาม ห้า นัดเสียไป สอง ประตูเก็บได้ สาม คลีนชีท โดย สอง ประตูที่เสียเป็นการเสียให้กับสองนักเตะดีกรีสูงทั้งทางด้านของเนสตอรี่ อิรันคุนดา ปีกดีกรีทีมชาติออสเตรเลีย ที่หลังจบทัวร์นาเมนต์ก็ได้ย้ายไปร่วมทีมไบเยิร์นมิวนิกในปีต่อมา และตอนนี้ลงเล่นแบบยืมตัวกับกราสฮอปเปอร์ซูริกในลีกสวิตเซอร์แลนด์ กับอาร์มิเบกไซดอฟ กองหน้าดาวรุ่งตัวเก่งของอุซเบกิสถาน ที่ตอนนี้ลงเล่นอยู่กับเจดิวโวยูบีในลีกสูงสุดของโครเอเชีย ก่อนที่ในทัวร์นาเมนต์บอลโลก ยู สิบเจ็ด ในปีเดียวกันนั้น เจ้าตัวจะทำผลงานได้ดีระดับหนึ่ง ด้วยการพาทีมเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แต่สุดท้ายก็ต้องไปพลาดท่าแพ้กับทีมชาติสเปนในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย สองต่อหนึ่ง จากประตูชัยของมาร์กิล โดยผลงานการลงเล่นในเวิลด์คัพ ยู สิบเจ็ด ของเจ้าตัวนั้น เขาลงสนามไป สี่ นัดเสียไป ห้า ประตูเก็บได้ สอง คลีนชีท เขามีจุดเด่นที่ลูกกลางอากาศและการคว้าบอล สื่อญี่ปุ่นชมการออกบอลด้วยเท้าว่าดีมากในรุ่นอายุ สิบเจ็ด ปี ตอนติดทีมชาติ ยู สิบเจ็ด ไปลุยบอลโลกชุด ยู สิบเจ็ด เมื่อปีที่ผ่านมา มาต่อกันที่หมายเลข ยี่สิบสาม รุยอารากิ สาประตูวัย สิบเจ็ด ปีจากสโมสรกาบะโอซาก้า โดยเขานั้นเล่นให้กับกาบะโอซาก้า ยู สิบแปด ในลีกทาคามาโดะ ยู สิบแปด หรือว่าลีก ยู สิบแปด ของญี่ปุ่น เขาติดทีมชุดลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ที่เป็นแชมป์ในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ไม่ถูกส่งลงสนามเลยสักนัดเดียว ส่วนในรายการ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ รอบคัดเลือกเมื่อปลายปีที่ผ่านมา เจ้าตัวนั้นได้โอกาสลงเล่นไป สอง นัด ในเกมที่เอาชนะเติร์กสถานไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ และเสมอคีร์กิสถาน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โดยเจ้าตัวนั้นเป็นประตูดาวรุ่งรูปร่างใหญ่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร โดยสื่อของญี่ปุ่นบางเจ้ามองไปว่าเป็นเต็งหนึ่งในฐานะผู้รักษาประตูตัวหลักในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วย โดยเขานั้นมีจุดเด่นที่การเล่นลูกกลางอากาศ มีปฏิกิริยาการเซฟที่ยอดเยี่ยม และ shot stopper เขาทำได้ดีมากๆ เรามาที่กองหลังกันบ้างมีทั้งหมด แปด คนประกอบด้วยหมายเลขสอง เรอิอุเมกิ แบ็คขวาวัย สิบเก้า ปี โดยการนี้นะเขาลงเล่นให้กับสโมสร เอฟ ซี อิมาบาริในเจลีกทูฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่นให้กับทีมในเจลีกทูไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัด ทำไป สอง ประตูและช่วยให้ทีมนั้นเลื่อนขึ้นมาเล่นใน เจ ทู ได้สำเร็จในปีนี้ เขาเป็นแบ็กดาวรุ่งรูปร่างเล็กสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร แม้จะเคยติดทีมชาติในชุดเยาวชนมาตลอด สาม ปีที่ผ่านมา แต่ไม่เคยติดไปลงเล่นในทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการมาก่อนเลย เขาเคยลงดวลกับแพทริกกุสตัฟสันในเจลีกทูฤดูกาลที่ผ่านมาด้วย ในเกมที่นาราคับนั้นเฉือนเอาชนะต้นสังกัดของเขาไป สอง ประตูต่อหนึ่ง เขาเพิ่งมีอาการบาดเจ็บในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์หลังการเข้าแคมป์จากอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริง และเพิ่งกลับมาลงซ้อมได้ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง โดยลงเล่นในแบ็คขวาในระบบ สี่ สี่ สอง ในช่วงการฝึกซ้อม แต่ฤดูกาลที่ผ่านมานั้นกับทีมอิมาบาริมักจะลงเล่นเป็นวิงแบ็คขวาในระบบหลังสาม และในช่วงท้ายฤดูกาลกับอิมาบารินั้นมักถูกดันขึ้นไปเล่นเป็นตัวรุกอยู่บ่อยครั้ง ก่อนจะมาทำประตูได้สองนัดติดต่อกันในช่วงท้ายฤดูกาล ก็สามารถเล่นเป็นแบ็คซ้ายจำเป็นได้ โดยจุดเด่นของเขานั้นเนื่องจากเปลี่ยนจากการเล่นเป็นตัวรุกมาเป็นแบ็คทำให้มีจุดเด่นที่การเติมเกมรุก โดยเฉพาะการเติมเกมขึ้นไปบริเวณหลังลายของฟูลแบ็คหรือว่าฮาล์ฟสเปซนั่นเอง คนต่อมาคือหมายเลขสาม นิโกะ ทากาฮาชิ แบ็กซ้ายวัย สิบเก้า ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรเซโซโอซาก้าในเจลีกวัน ฤดูกาลที่แล้วนั้นเขาไม่ได้ลงเล่นเลย หลังเพิ่งย้ายกลับมาเล่นในญี่ปุ่นตอนกลางเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ เขาเคยติดทีมชาติ ยู ยี่สิบ ชุดลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม มาแล้วในการแบกอายุของเขา โดยได้ลงสนาม สี่ นัดพาทีมเข้าไปถึงรอบ สี่ ทีมสุดท้าย ก่อนแพ้การจุดโทษให้กับทีมชาติอิรักไป แต่ยังดีพอได้ไปเล่นในฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ ในช่วงกลางปี โดยเจ้าตัวนั้นได้ลงเล่นครบทั้ง สาม นัดในบอลโลก ยู ยี่สิบ เมื่อครั้งที่แล้ว แต่ทีมญี่ปุ่น ยู ยี่สิบ ก็ต้องกระเด็นตกรอบแบ่งกลุ่มแบบน่าเจ็บใจ หลังแพ้ลูกได้เสียให้กับทีมชาติฝรั่งเศสไปเพียงแค่ลูกเดียว ทำให้พลาดในการเข้าไปสู่ในรอบน็อกเอาท์ไปแบบน่าเสียดาย ส่วนในรายการ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ รอบคัดเลือกที่ผ่านมานั้น เจ้าตัวได้ลงสนามไปทั้งหมด สอง เกม ในเกมที่เอาชนะเติร์กสถาน สองประตูต่อศูนย์ และเสมอคีร์กิสถาน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โดยเจ้าตัวนั้นเป็นแบ็คร่างเล็กสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นอาร์เจนตินาและเกิดในสเปน เขามีดีกรีเป็นถึงเยาวชนลามาเซีย และเคยถูกเรียกติดทีมชาติสเปนชุด ยู สิบหก มาแล้ว ในช่วงแรกเริ่มเล่นฟุตซอลตั้งแต่ สี่ ขวบก่อนจะมาเปลี่ยนเป็นฟุตบอลตอน สิบ ขวบ โดยตอนเล่นฟุตซอลนั้นเล่นตำแหน่งปีกก่อนเปลี่ยนเป็นเซนเตอร์และฟูลแบ็กตอนเปลี่ยนเป็นฟุตบอล เจ็ด คน และกลายเป็นฟูลแบ็กเต็มตัวตอน สิบเอ็ด คน เคยขึ้นไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาบีในช่วงปีซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ และเกือบได้มีชื่อในทีมบาร์เซโลนาบีแล้ว แต่ต้องมาเจออาการบาดเจ็บเล่นงาน จนต้องหลุดออกจากทีมไป และเคยมีชื่อติดหนึ่งใน หกสิบ ผู้เล่นยุคใหม่ที่น่าจับตามองของนิตยสารอย่าง เดอะการ์เดียน ของอังกฤษอีกด้วย ก็มีจุดเด่นที่ทักษะในการครอบครองบอลและการจ่ายบอลทั้งจากการเล่นฟุตซอล และการเป็นเยาวชนลามาเซียที่เน้นในด้านการเล่นครองบอลตามสไตล์บาร์เซโลนาโดยเฉพาะการแตะบอลในจังหวะแรกที่ดีมากๆของเจ้าตัว ทำให้เจ้าตัวนั้นสามารถเลือกวิธีการเล่นและการจ่ายบอลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถช่วยในการเชื่อมบอลจากหลังไปกลางหรือว่าแดนหน้าได้อย่างยอดเยี่ยม มากันที่หมายเลขสี่ คาซูนาริ คิตะ เซนเตอร์แบ็กวัย สิบเก้า ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรเกียวโตซังงะในศึกเจลีกวันฤดูกาลนี้ลงเล่นไป สาม นัดในเกมบอลถ้วยทั้ง สาม นัด โดยลงเล่นเป็นตัวจริง เก้าสิบ นาทีเต็มไป สอง นัด ชนะทั้ง สอง นัด ลงตัวสำรอง หนึ่ง เกม และเสมอก่อนแพ้จุดโทษ เขาเป็นเซนเตอร์ร่างใหญ่สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร เขาติดทีมชาติ ยู ยี่สิบ ในลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ รอบคัดเลือกที่ผ่านมา ด้วยการลงสนามไป สอง เกม ในเกมที่เอาชนะเติร์กสถาน สอง ประตูต่อศูนย์ และเสมอคีร์กีซสถาน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เขานั้นสามารถเล่นเป็นแบ็กซ้ายได้ด้วย เขามีจุดเด่นที่การคุมจังหวะเป็นตัวซ้อนช่วยออกคำสั่งในเกมรับให้กับตัวรุกที่ลงมาช่วยเกมรับ และการเล่นลูกกาอากาศที่ยอดเยี่ยมจากส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร และด้วยการมาเล่นเป็นเซนเตอร์ถนัดเท้าซ้ายอย่างเจ้าตัวอยู่ ทำให้ทีมมีการออกบอลไปข้างหน้าได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกด้วย โดยมีการออกบอลด้วยเท้าซ้ายที่ดีมากจนได้รับคำชมจากสื่อญี่ปุ่นที่เข้ามาดูในเกมอุ่นเครื่อง มาต่อกันที่หมายเลขห้า นิออน อิอิฮาระ เซนเตอร์แบ็กวัย สิบเก้า ปี โดยเขานั้นลงเล่นให้กับสโมสร อาร์ บี โอมิยะ อาดิยา ในเจลีกทู ฤดูกาลก่อนนั้นลงเล่นในเจลีกทรีไป สามสิบสอง นัด ทำไป สี่ ประตูอีกหนึ่งแอสซิสต์ ก่อนที่จะพาทีมนั้นคว้าแชมป์เจลีกทรี เลื่อนชั้นขึ้นสู่เจลีกทูในฤดูกาลใหม่นี้ พร้อมกับติดทีมยอดเยี่ยมของเจลีกทรีในฤดูกาลที่ผ่านมาอีกด้วย และในฤดูกาลก่อนมีช่วงที่ได้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมลงสนามให้กับทีม และในรายการ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ รอบคัดเลือกที่ผ่านมา เจ้าตัวสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมลงสนามครบทั้ง สาม นัด ยกเว้นแต่เกมที่เอาชนะเมียนมา หกประตูต่อศูนย์ ที่ได้ลงเล่นไปเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น โดยเจ้าตัวนั้นเป็นเซนเตอร์ร่างใหญ่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร และเคยลงเล่นเจอกับพาทิกุสซับซันในเกมที่พวกเขานั้นเอาชนะนาราคับไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ โดยเกมนั้นเจ้าตัวนั้นทำได้หนึ่งประตูอีกด้วย เขาสามารถขึ้นไปเล่นเป็นกองกลางตัวรับจำเป็นได้ด้วย เขามีจุดเด่นที่ลูกลูกกาอากาศทั้งในเกมรับและเกมรุก โดย สาม จาก สี่ ประตูที่เขาทำได้ในฤดูกาลที่ผ่านมานั้น คือการโหม่งทำประตูจากลูกเตะมุม เขามีการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยม การเข้าแท็กเกิลที่ยอดเยี่ยม และการออกบอลจากแนวรับที่ดีพอที่จะขึ้นไปเล่นเป็นกองกลางได้ จนมีสำนักข่าวญี่ปุ่นนั้นออกมาบอกว่านึกถึงการเล่นของโกอิตาคุระเลยทีเดียว มาต่อกันที่หมายเลข สิบห้า ฮารุมิจิ ชิโอคาวะ เซนเตอร์แบ็กวัย สิบเก้า ปี โดยเขานั้นลงเล่นในกับสโมสรริวซึเคไซยูนิเวอร์ซิตี้ในคันโตยูนิเวอร์ซิตี้ลีกหรือว่าลีกระดับดิวิชั่น ห้า ของญี่ปุ่น โดยเจ้าตัวนั้นเป็นเซนเตอร์ร่างใหญ่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร เขาเคยติดทีมชาติในชุดรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีมาแล้วในรอบคัดเลือก และได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมแรกและลงตัวจริง เก้าสิบ นาทีในเกมที่ถล่มเมียนมา หก ประตูต่อศูนย์ เขาสามารถเล่นเป็นกองกลางตัวรับจำเป็นได้ด้วย ก็มีจุดเด่นที่การเล่นลูกกาอากาศที่สามารถขึ้นมาช่วยในจังหวะเซตพีซในเกมรุกได้ และมีการเข้าเบียดแย่งบอลที่ดี รวมถึงสามารถออกบอลจากแนวรับได้ดีมากๆ และสามารถขึ้นไปเล่นเป็นกองกลางตัวรับได้ด้วย มาที่หมายเลข สิบหก ริคุโตะ คุวาฮาระ แบ็คขวาวัย ยี่สิบ ปี โดยเขานั้นลงเล่นให้กับสโมสรเมจิยูนิเวอร์ซิตี้ เป็นเหมือนทีมเยาวชนในลีกมหาวิทยาลัยของกาบะโอซาก้า โดยเขานั้นในลีกระดับมหาวิทยาลัยของญี่ปุ่น เจ้าตัวเป็นแบ็คร่างเล็กเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร ก็เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองของกาบะโอซาก้า และได้โอกาสลงเล่นให้กับทีมกาบะโอซาก้าชุดใหญ่มาแล้ว สอง นัด ในเกมบอลถ้วยในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง และเคยลงเล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่นชุด ยู ยี่สิบ ในศึกบอล เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ รอบคัดเลือกของเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง แต่ในรอบคัดเลือก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ ครั้งล่าสุด เขาพลาดไปอย่างน่าเสียดายจากอาการบาดเจ็บ ทำให้เจ้าตัวนั้นพลาดการลงเล่นในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสี่ โดยทางด้านของเจ้าตัวนั้นตอนนั้นลงเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กหนึ่งนัด ถือเป็นหนึ่งในแข้งมากประสบการณ์ของทีมชุดนี้ โดยเขาสามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวา วิงแบ็คขวา เซนเตอร์แบ็ค และกองกลางตัวรับจำเป็นได้ โดยเขานั้นมีจุดเด่นที่การอ่านเกม การยืนตำแหน่งทำให้สามารถเล่นด้วยการคุมพื้นที่ให้อีกฝ่ายเล่นได้ยาก หรือไม่ก็สามารถหาตำแหน่งในการทำประตูได้ และสามารถช่วยบิวอัพจากแผนหลังได้ดีอีกด้วย มากันที่หมายเลข สิบแปด คัตสึมะ ฟุเซะ ฟูลแบ็กวัย สิบเจ็ด ปี โดยเขานั้นลงเล่นให้กับสโมสร นิจิฟูจิไฮสคูล ในลีกทาคามาโดะ ยู สิบแปด ของญี่ปุ่น เจ้าตัวเป็นแบ็คร่างเล็กสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร นอกจากจะมีชื่อในทีมชุด ยู ยี่สิบ แล้ว เจ้าตัวยังมีชื่อในทีมชาติญี่ปุ่นในระดับมัธยมปลาย ที่มีการรวมตัวฝึกซ้อมก่อนเข้าแคมป์เก็บตัวในชุด ยู ยี่สิบ โดยกับทีมชาตินั้นเริ่มตั้งแต่ในชุด ยู สิบเจ็ด เจ้าตัวถูกเรียกติดทีมชุดลุยเวิลด์คัพ ยู สิบเจ็ด ในปี สองพันยี่สิบสาม แต่น่าเสียดายที่ในตอนนั้นเจ้าตัวยังไม่ถูกเลือกลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ และต้องนั่งดูเพื่อนเล่นไปทั้ง สาม นัดในครั้งนั้น ส่วนในรุ่นอายุนี้ในชุด ยู ยี่สิบ ในเกม เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ รอบคัดเลือกที่ผ่านมา เจ้าตัวได้โอกาสลงเล่นครบทั้ง สาม นัด เขาสามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวา และกองกลางตัวรับ แต่ในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวได้ลงเล่นในตำแหน่งแบ็กขวาโดยเขานั้นมีจุดเด่นในการดวลหนึ่งต่อหนึ่ง การบิวอัพจากแดนหลัง การเปลี่ยนจากรับเป็นรุก และการเติมเกมเข้าไปในกรอบเขตโทษเหมือน Inward Wing Back เลย มาต่อกันที่หมายเลข สิบเก้า ไคโตะ สึจิยะ เซนเตอร์แบ็กวัย สิบแปด ปี โดยเขานั้นลงเล่นให้กับสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเร่ในศึกเจลีกวัน โดยฤดูกาลที่ผ่านมานั้นจะลงเล่นให้กับทีมในชุด ยู สิบแปด ในลีกทาคามาโดะ ยู สิบแปด ของญี่ปุ่น โดยลงเล่นไป เจ็ด นัดเป็นเซนเตอร์ร่างเล็กสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร เขาเคยติดทีมชาติในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพ เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่ญี่ปุ่นนั้นสามารถคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ โดยผลงานเซนเตอร์ตัวหลักของทีมลงสนามไป ห้า นัด เป็นตัวจริง สี่ นัด โดย สอง จาก สี่ นั้นเป็นนัดรองและนัดชิงชนะเลิศ ก่อนจะคว้าตั๋วไปลุยเวิลด์คัพ ยู สิบเจ็ด ในช่วงปลายปีมาครอง และได้ลงเล่นเป็นตัวหลักในทีมชุดนั้นด้วย ผลงานลงสนามตัวจริงทั้ง สี่ นัด ก่อนจบด้วยการแพ้สเปน ยู สิบเจ็ด ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ส่วนในรายการ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ รอบคัดเลือกตอนปลายปีที่ผ่านมานั้น น่าเสียดายที่เจ้าตัวนั้นต้องมาเจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงาน จนสุดท้ายพลาดโอกาสลงสนามให้กับทีมไป โดยเจ้าตัวนั้นก็สามารถถ่างไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายได้ด้วย เขามีจุดเด่นที่การบิวอัพเกมจากแดนหลัง และการเล่นลูกกลางอากาศที่แม้จะตัวไม่สูง แต่ก็สามารถ take ตัวและอาจจะหวะขึ้นโหม่งได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วมาต่อกันที่กองกลางกันบ้าง มีทั้งหมด หก คน ไล่ไปตั้งแต่ทางด้านของหมายเลข หก โคเซโอกุระกองกลางตัวรับวัย สิบเก้า ปี โดยเขานั้นลงเล่นในกับสโมสรโฮเซยูนิเวอร์ซิตี้ในลีกมหาวิทยาลัยของญี่ปุ่น เขานั้นเป็นอดีตเยาวชนของคาชิมะแอตเลอร์ โดยเจ้าตัวนั้นเป็นกลางตัวหลักของทีม โดยลงเล่นเป็นตัวจริงทั้ง สาม นัดใน เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ รอบคัดเลือก ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา และลงครบ เก้าสิบ นาที สอง จาก สาม เกม ยกเว้นในเกมที่ถล่มเมียนมา หกประตูต่อศูนย์ ที่เขานั้นลงเล่นเพียงแค่ครึ่งเดียว โดยเจ้าตัวนั้นเป็นกองกลางตัวรับร่างเล็กที่สูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร เขามีจุดเด่นในการ support ทีมทั้งเกมรุกและเกมรับ การเข้าแย่งบอลที่แม่นยำ รวมถึงการนำบอลขึ้นหน้าและสามารถขึ้นไปช่วยในกรอบเขตโทษ ในการทำประตูได้อยู่บ่อยครั้ง มาต่อกันที่หมายเลข เจ็ด เรียวโนสุเกะ ซาโตะ กองกลางตัวรุกวัย สิบแปด ปี โดยเขานั้นลงเล่นให้กับสโมสรฟาเจโนโอคายามะ ในศึกเจลีกวัน ในฤดูกาลที่แล้วนั้นเขาลงเล่นไป ห้า นัด ในลีก สาม เกม ในบอลถ้วยอีก สอง เกม เขาเป็นแข้งตัวหลักของทีมชาติมาตั้งแต่ในชุดรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี โดยเฉพาะใน เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่เจ้าตัวนั้นเป็นตัวหลักของทีมชุดแชมป์ครั้งนั้น โดยผลงานลงสนาม ห้า นัดทำไป สอง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ ก่อนพาทีมไปลุยศึกเวิลด์คัพ ยู สิบเจ็ด ในปลายปี สองพันยี่สิบสาม และยังคงเป็นตัวหลักของทีมในชุดนั้นด้วยผลงานลงสนาม สี่ นัดทำไป หนึ่ง แอสซิสต์ โดยแอสซิสต์นั้นเกิดในเกมที่แพ้กับสเปน สองต่อหนึ่ง ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย และในรายการ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ ในรอบคัดเลือกในปลายปีที่ผ่านมานั้น ก็ยังคงเป็นตัวหลักของทีมในทัวร์นาเมนต์นั้น โดยเจ้าตัวเป็นกองกลางตัวรุกที่สูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร เขาสามารถขึ้นไปยืนไปปีกขวา หรือถอยไปเล่นเป็นกองกลางตัวรับได้ด้วย เขามีจุดเด่นที่การเล่นสไตล์เบอร์สิบที่มีจุดเด่นที่ความแข็งแกร่งและพลังงาน โดยเจ้าตัวนั้นมีดีทั้งทางด้านทักษะการครองบอล การจ่ายบอลที่แม่นยำ การจบสกอร์ และยังสามารถเล่นแบบกลางรับพลังงานสูง ที่คอยวิ่งไล่แย่งบอลได้ดี โดยเฉพาะในการวิ่งไล่บอล pressing ในแดนหน้า มากันที่หมายเลข แปด โยทาโร่ นากาจิมะ กองกลางตัวรับวัย สิบแปด ปี โดยเขานั้นลงเล่นให้กับสโมสรซานเฟรชเซ่ฮิโรชิมาในศึกเจลีกวัน โดยในฤดูกาลที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวลงเล่นไป ยี่สิบสาม นัดทำไป สอง ประตู เขาเป็นกองกลางตัวหลักของทีมในรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก โดย สอง ประตูที่ทำได้นั้นเกิดในรายการนี้ในเกมที่เอาชนะ อีสเทิร์น เอส ซี นัดละ หนึ่ง ประตู ส่วนในรายการอื่นๆนั้นมักจะลงเล่นเป็นตัวสำรองของทีม ส่วนในฤดูกาลใหม่ที่เพิ่งลงแข่งขันในรายการปีซีซั่นอย่างฟูจิฟิล์มซูเปอร์คัพในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น เจ้าตัวก็ได้ลงเล่นให้กับซานเฟรชเซ่ฮิโรชิมาเป็นตัวหลัก เก้าสิบ นาทีเต็ม ก่อนพาทีมเอาชนะวิเซลโกเบไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ คว้าแชมป์แรกของเจ้าตัวในทีมชุดใหญ่ไปครองด้วย ส่วนในรายการทีมชาตินั้น เจ้าตัวเป็นแข้งตัวหลักมาตั้งแต่ในรายการ เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ในปี สองพั ยี่สิบสาม ด้วยผลงานลงสนาม ห้า นัดทำไป หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ช่วยทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จ และในรายการ World Cup ยู สิบเจ็ด ช่วงปลายปีเดียวกันนั้น เจ้าตัวก็ยังลงเล่นเป็นกองกลางตัวสำคัญของทีม ลงสนามครบทั้ง สี่ นัดในฐานะตัวจริงทั้ง สี่ นัดเลย ส่วนในรายการ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ รอบคัดเลือกที่ผ่านมานั้น เจ้าตัวแม้จะลงเล่นครบทั้ง สาม นัด แต่ทั้ง สาม นัดเป็นการลงเป็นตัวสำรองของทีมเจ้าตัวนั้นเป็นกองกลางตัวรับร่างเล็กที่สูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เขาถูกสื่อของอิตาลีนั้นเลือกเป็นหนึ่งใน ห้าสิบ แข้งดาวรุ่งน่าจับตามอง สามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรับและกองกลางตัวรุก โดยเขานั้นได้ถูกนิตยสารของอิตาลีเขียนย่อๆไว้ว่า เป็นกองกลางพิมพ์นิยมของญี่ปุ่น มี vision ในการออกบอล การอ่านเกมที่ดี คิดเร็วทำเร็ว มีเทคนิคและทำได้ดีทั้งในการเล่นพื้นที่แคบ และพื้นที่กว้าง แต่ไม่เด่นในด้านสภาพร่างกาย เขาสามารถเล่นได้แบบออลราวเดอร์ในแผงกองกลาง เขาพาบอลขึ้นหน้าได้ดี pressing เร็ว เมื่อมีโอกาสพร้อมจบสกอร์ได้ด้วยตนเอง มาต่อกันที่หมายเลข สิบ ยูโตะโอเซกิกองกลางตัวรับวัย ยี่สิบ ปี โดยเขานั้นลงเล่นให้กับสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเร่ในศึกเจลีกวัน ในฤดูกาลที่แล้วนั้นย้ายไปลงเล่นแบบยืมตัวในเจลีกทีกับฟุกุชิมะยูไนเต็ด โดยเขาลงสนามไปถึง สามสิบห้า นัดทำไป แปด ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ และเกือบช่วยให้ทีมนั้นขึ้นไปเล่น เจ ทู ได้ แต่ว่าไปพลาดในรอบเพลย์ออฟไปแบบน่าเสียดาย ส่วนในระดับทีมชาติในเกม เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ รอบคัดเลือกที่ผ่านมานั้น เจ้าตัวได้ลงเล่นไปเพียงแค่หนึ่งเกมในเกมที่ถล่มเมียนมาไป หก ประตูต่อศูนย์ เขาเป็นตัวจริง เจ็ดสิบหก นาทีก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออก เจ้าตัวเป็นกองกลางตัวรับรูปร่างดีที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร เขาเคยลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ไป หนึ่ง นัด ในช่วงเป็นดาวรุ่งของคาวาซากิฟรอนตาเล่ เขาสามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรับและกองกลางตัวรุกเลย โดยเจ้าตัวนั้นมีจุดเด่นที่การจ่ายบอลแนวลึกขึ้นหน้า ทั้งบอลสั้นและบอลยาว เขามี vision การจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยม ราวกับมีตาอยู่รอบตัว เขามีการครอบครองบอลที่ดี เสียบอลยากและเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆได้ดี มาต่อกันที่หมายเลข ยี่สิบเอ็ด ชูสุเกะไซโตะกองกลางตัวรุกวัย สิบเก้า ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรมิโตะโฮลิล็อกในศึกเจลีกทู ฤดูกาลที่แล้วนั้นเขาลงเล่นไป สิบหก นัดทำเป็น หนึ่ง ประตู เขาเพิ่งติดทีมชาติในรายการเมเจอร์ครั้งแรก ในรายการ เอ เอฟ ซี Asian Cup ยู ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า นี่เอง โดยเจ้าตัวนั้นเป็นกองกลางร่างเล็กที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร เขาสามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุกและกองหน้าตัวต่ำ ลงเล่นให้กับเกมอุ่นเครื่องให้กับนากาโนะปาเซโร่ โดยเจ้าตัวนั้นเป็นคนทำประตูขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ สิบห้า ของควอเตอร์แรกให้กับทีม โดยเจ้าตัวนั้นเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายในเกมนัดนั้น โดยเจ้าตัวนั้นมีจุดเด่นในด้านเกมรุก โดยเฉพาะในการวิ่งไปเล่นในพื้นที่หลังลายแนวรับ แต่ก็ยังด้อยในด้านการเล่นเกมรับและพลังงานในการเล่นเต็มเกม มาที่หมายเลข ยี่สิบสอง นิกชมิดกองกลางวัย สิบเจ็ด ปี โดยเขานั้นลงเล่นในกับสโมสร เอฟ ซี ซังเปาลีในบุนเดสลีกาโดยเจ้าตัวลงเล่นอยู่กับทีมในชุด ยู สิบเก้า ของซังเปาลีฤดูกาลนี้ลงเล่นไป สิบสี่ นัดทำไป สอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์และเคยมีชื่อขึ้นไปเล่นให้กับทีมซังเปาลีทีมสำรองในดิวิชั่น สี่ ของเยอรมัน โดยมีชื่อเป็นตัวสำรอง หนึ่ง เกมแต่ไม่ถูกส่งลงเล่น และเคยติดทีมชาติชุดรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีในปีที่ผ่านมาด้วย และเพิ่งได้ติดในรายการระดับเมเจอร์ในรายการ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ เอเชียนคัพเป็นครั้งแรกในชีวิตของเจ้าตัว โดยเขานั้นเป็นกองกลางลูกครึ่งเยอรมันญี่ปุ่นสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร เป็นหนึ่งในสองแข้งที่ลงเล่นอยู่ในต่างประเทศ เขาสามารถถอยไปได้เป็นกองตัวรับได้ เขามีจุดเด่นที่เทคนิคโดยเฉพาะการจ่ายบอล ทั้งการจ่ายบอลสั้นและการจ่ายบอลยาว การเข้าเพรสซิ่ง แย่งบอลที่ดุดัน เขามีเทคนิคการดวลหนึ่งต่อหนึ่งและความแข็งแกร่งของร่างกายตามฉบับยุโรป และหนึ่งในปัญหาของเจ้าตัวคือการสื่อสาร โดยเจ้าตัวนั้นยังไม่สามารถพูดญี่ปุ่นได้ดีมากนัก เรามาต่อกันที่กองหน้ากันบ้าง มีทั้งหมด หก คน ไล่ไปตั้งแต่หมายเลข เก้า โซมะคันดะ กองหน้าวัย สิบเก้า ปี โดยเขานั้นลงเล่นให้กับสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเร่ในเจลีกวัน ฤดูกาลที่แล้วนั้นลงเล่นไปหนึ่งนัด ส่วนใน เอ เอฟ ซี Champions League Elite สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังแข่งขันกันอยู่นี้นั้น เขานั้นลงเล่นไป สอง นัดทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ โดยเจ้าตัวนั้นน่าจะเป็นแข้งดาวรุ่งที่แฟนๆบุรีรัมย์นั้นน่าจะคุ้นหู เพราะว่านี่คือกองหน้าตัวสำรองที่ลงมาทำประตูปิดกล่อง ในเกมที่คาวาซากิฟรอนตาเร่นั้นบุกมาเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ศูนย์ประตูต่อสามโดยเจ้าตัวนั้นลงมานาทีที่ แปดสิบเก้า และทำประตูได้ในนาทีที่ เก้าสิบบวกเจ็ด โดยเจ้าตัวนั้นเป็นกองหน้าดาวรุ่งที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ที่ฟอร์มน่าจับตามากๆ ส่วนในระดับทีมชาตินั้นเจ้าตัวถือว่าเป็นกองหน้าคนสำคัญของทีมชุดนี้ หลังในรายการ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ รอบคัดเลือกนั้น เจ้าตัวลงสนามไป สาม นัดทำไป สาม ประตู โดย สาม ประตูที่ทำได้นั้นเกิดในเกมที่เอาชนะเติร์กสถาน สองต่อศูนย์ และเสมอคีร์กิสถาน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โดยเขานั้นมีจุดเด่นที่การจบสกอร์ที่ทำได้ดีทั้งในเกมระดับสูงอย่าง เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ รอบคัดเลือก และในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League Elite และอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้าตัวคือการยิง direct หรือยิงแบบไม่ต้องจับ และมักมีส่วนช่วยในการเพรสซิ่งแดนบน เพราะขยับเข้าไปแย่งบอลตั้งแต่ในแดนของคู่ต่อสู้เลย เรามากันที่หมายเลข สิบเอ็ด อาเรน อิโนอุเอะกองหน้าวัย สิบแปด ปี โดยเขานั้นลงเล่นในกับสโมสรซาเฟเซฮิโรชิมาในศึกเจลีกวันฤดูกาลนี้นั้นลงเล่นไป สี่ นัดทำไป สอง แอสซิสต์ในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League ทู ได้ลงเล่นไป สอง นัดทำไป หนึ่ง ประตูด้วย โดยในเกมระดับทีมชาตินั้น เจ้าตัวเป็นกองหน้าคนสำคัญของทีมในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีในชุดลุยเวิลด์คัพ ยู สิบเจ็ด ในปี สองพัน พันยี่สิบสาม โดยเจ้าตัวนั้นลงเล่นครบทั้ง สี่ นัด แต่ไม่สามารถทำประตูได้เลยในทัวร์นาเมนต์นั้น ส่วนในรายการ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ รอบคัดเลือกนั้น เจ้าตัวลงเล่นเป็นตัวสำรองทั้ง สาม นัด และไม่สามารถทำประตูได้เลยสักนัดเดียว เขาเป็นกองหน้าร่างเล็กที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร เขามีจุดเด่นที่การหาพื้นที่ว่างในแดนหน้าได้ดี เขามีสปีดความเร็ว และร่างกายที่แข็งแกร่ง เขานั้นมีการจบสกอร์ที่เยือกเย็น เลือกยิงแบบมีลูกเล่นมากกว่า ยังมีออปชั่นเสริมคือการวิ่งไล่ตัดเกมในแดนบน สไตล์เขานั้นเข้าบอลเด็ดขาด เข้าบอลเข้าสกัดได้อย่างหนักหน่วง ฟาวเป็นฟาวอีกด้วย มากันที่หมายเลข สิบสาม ฮิซาสึกุ อิชิอิ กองหน้าวัย สิบเก้า ปี โดยเขานั้นลงเล่นในกับสโมสรชูนัมเบมาเล่ในศึกเจลีกวัน ฤดูกาลที่ผ่านมานั้นลงเล่นไป สิบหก นัดทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ ส่วนในระดับทีมชาตินั้น แม้จะเคยติดทีมชาติเยาวชน รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีไล่มา แต่ส่วนใหญ่นั้นเขาน่าจะติดทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ในรายการ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ เอเชียนคัพที่จีนนี้ จะเป็นทัวร์นาเมนต์เมเจอร์แรกของเจ้าตัวเลยกับทีมชาติญี่ปุ่นชุดเยาวชน เขาเป็นกองหน้าดาวรุ่งร่างเล็กที่สูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เขานั้นสามารถเล่นได้ทั้งกองหน้าตัวเป้า กองหน้าตัวต่ำ ปีกซ้ายและปีกขวา แต่ตำแหน่งหลักของเจ้าตัวในทีมชูนัมเบมาเล่นั้นคือตำแหน่งปีกซ้าย โดยเจ้าตัวนั้นมีจุดเด่นที่ทักษะเฉพาะตัว การเคลื่อนที่ off the ball ที่เคลื่อนที่ไปหาช่องว่างยามให้บอลได้ดีมากๆ เขามีความเร็วและเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้ดี มากันที่หมายเลข สิบสี่ ยูทากะ มิจิวากิ กองหน้าวัย สิบแปด ปี โดยเขานั้นลงเล่นในกับสโมสร เอช เค เบเวเรน ใน Challenger Pro League หรือลีกรองของเบลเยียม ในรูปแบบยืมตัว ในฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไป สิบเก้า นัดทำไป สี่ ประตู เขาเคยติดทีมชาติในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ในรายการ เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยผลงาน ห้า นัดทำไป สี่ ประตู และพาทีมคว้าแชมป์ไปได้ และเข้าไปเล่นใน World Cup ยู สิบเจ็ด ในปีเดียวกัน พร้อมกับทำผลงานลงสนาม สี่ นัดทำไป หนึ่ง แอสซิสต์ ในเกมที่เอาชนะโปแลนด์ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ โดยเจ้าตัวนั้นเป็นกองหน้าร่างใหญ่ที่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร เขาสามารถถ่างไปเล่นเป็นปีกซ้ายจะเป็นได้ด้วย เขามีจุดเด่นที่การเล่นเป็นศูนย์หน้าแบบ post play คอยปักหลักในแดนหน้า คอยพักบอล และยังมีการเล่นลูกกากาศที่ดีมากๆ และเขานั้นสามารถยิงประตูได้ทั้งสองเท้าเลย มาต่อกันที่หมายเลข สิบเจ็ด ฮากุมุ นากาคาวะ ปีกขวาวัย สิบเก้า ปี โดยเขานั้นลงเล่นในกับสโมสรริวซึเคไซยูนิเวอร์ซิตี้ในคันโตยูนิเวอร์ซิตี้ลีกหรือว่าลีกดิวิชั่น ห้า ของญี่ปุ่น โดยสโมสรนี้นั้นเหมือนทีมสำรองในระดับมหาวิทยาลัยของซาเฟเซฮิโรชิมา โดยเขานั้นติดทีมชาติในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ตอนลุยศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบ ในรอบคัดเลือก เจ้าตัวลงเล่นไป สอง นัด และทำแฮตทริกในเกมที่ถล่มเมียนมาไป หก ประตูต่อศูนย์ เจ้าตัวเป็นปีกร่างเล็กที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เขาสามารถเล่นได้ทั้งกองหน้าและปีกซ้ายปีกขวาเลย เขามีจุดเด่นที่เกมรุกโดยเฉพาะในด้านการจบสกอร์ที่พัฒนาขึ้นมาก และในอีกหนึ่งด้านคือการเลี้ยงและการจ่ายบอลในพื้นที่แคบๆ เพื่อหนีการเข้าเพสซิ่งของคู่ต่อสู้ เรามากันที่นักเตะทีมชาติญี่ปุ่น รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีคนสุดท้าย คือหมายเลข ยี่สิบ เรนโตะ ทาคาโอกะ กองหน้าวัย สิบเจ็ด ปี โดยเขานั้นลงเล่นให้กับทีมมัธยมปลายนิโช โดยเจ้าตัวนั้นเตรียมตัวย้ายไปเล่นในอังกฤษกับเซาท์แฮมป์ตันหลังจากจบรายการ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ ที่กำลังจะแข่งขันนี้ เขาเคยติดทีมชาติญี่ปุ่นใน เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพ ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยผลงานลงสนาม ห้า นัดทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ พร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์ในรายการนั้นและไปเล่นเวิลด์คัพ ยู สิบเจ็ด ในปลายปีเดียวกัน โดยรายการ World Cup นั้นเจ้าตัวระเบิดฟอร์มด้วยผลงาน สี่ นัดทำไป สี่ ประตู ทำประตูไม่ได้เพียงแค่นัดเดียวในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่แพ้สเปน สองต่อหนึ่ง เท่านั้น โดยเจ้าตัวเป็นกองหน้าดาวรุ่งร่างเล็กที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร และสามารถทำประตูได้ในเกมอุ่นเครื่องที่พบกับนากาโนะปาเซโร่ที่ชนะ สามต่อหนึ่ง ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ก่อนที่จะพบกับทีมชาติไทยด้วย โดยเจ้าตัวนั้นเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมาทำให้อาจจะยังไม่พร้อมลงเล่นเต็มเกมในตอนนี้ เขานั้นมีจุดเด่นที่การจบสกอร์ โดยเฉพาะการหาตำแหน่งในการจบสกอร์ในกรอบเขตโทษ รวมถึงในจังหวะเซตพีซที่สามารถหาพื้นที่ในการจบสกอร์ได้ดีไม่แพ้กัน และยังมีทั้งความเร็ว สปีดต้นที่จัดจ้าน และการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม และยังมีจุดเด่นที่การเพรสซิ่งแดนบน ส่วนสถิติ Head to Head ในการเจอกันระหว่างทีมชาติไทยชุดรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี กับทีมชาติญี่ปุ่นชุดรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีในช่วง สิบ ปีหลัง ที่ผ่านมานั้นเจอกันเพียงแค่ สอง นัด เป็นเกมในศึกชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีรอบคัดเลือกในปี สองพันสิบแปด ที่เตะกันที่มองโกเลียไทยแพ้ไป หนึ่งประตูต่อสอง และในศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีรอบสุดท้ายในปี สองพันสิบแปด ที่ประเทศอินโดนีเซีย ไทยแพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสามและทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆของทีมชาติญี่ปุ่นชุดรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี คู่แข่งในเกมนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ เอเชียนคัพ หรือว่าในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ที่จะลงแข่งขันกันในนัดแรกในวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย ถ้าเพื่อนๆคิดอย่างไรก็มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ